สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ Copy ลิงก์แนะนำนะครับ เพื่อที่จะเอาไปขยายทีมงานนะครับ หรือว่าเพื่อที่จะเอาไปแชร์สินค้านะครับ ขาย นะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆนะครับล็อกอินเข้ามา หน้าแอปนะครับล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ คำว่า Pacer นะครับ แล้วกดไปที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ สาม จุดนะครับ แล้วก็กดคำว่าแชร์เลยนะครับ แนะนำให้ทำตรงนี้นะครับ กดแชร์แล้วก็คัดลอกนะครับ คัดลอกไปที่ clipboard นะครับ แบบนี้ นะครับ หรือว่าเราจะแชร์ผ่านผ่าน ไลน์ นะครับ หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ ถ้าเราแชร์ไปผ่าน ไลน์ เราก็ กดไปที่ ไลน์ นะครับ เราจะแชร์ไปหาใครแล้วก็ติ๊กคนนั้นนะครับ เห็นไหมครับ มีหลายคนเลยนะครับ กดย้อนนะครับ จะแชร์ผ่าน Messenger ก็ได้นะครับ ใน Facebook นะครับ Messenger นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะแชร์ไปหาใครนะครับ แล้วก็กดส่งเลยนะครับ ข้างหลังนี้เห็นไหมครับ หรือว่าเราจะแชร์ไปที่ Facebook นะครับ ถ้าแชร์ไปที่ Facebook ผมแนะนำนะครับก๊อปตรงนี้นะครับ คัดลอก clipboard เห็นไหมครับ กดสามขีดนะครับ แชร์ แล้วก็ คัดลอก clipboard นะครับ กดตรงนี้นะครับ เราก็ Copy Link ได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีรหัสคำเชิญนะครับ ของผมเป็น เอ็กซ์ เอ นะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเอารหัสคำเชิญตรงนี้นะครับ ไปให้สมาชิกนะครับ กรอกเวลาเขาสั่งสินค้านะครับ ในกรณีที่เขานะครับ ไม่ได้กด ผ่านลิงก์ของเรานะครับ ตอนสมัครนะครับ ไม่ได้กดผ่านลิงก์ของเรานะครับ ตอนเขาสั่งสินค้าครับ ทางระบบจะเรียกหาโค้ดตัวนี้ หรือว่ารหัสคำเชิญจากผู้แนะนำตัวนี้ เราก็ส่งรหัสแนะนำตัวนี้ให้ กับสมาชิกของเราที่ต้องการสมัครเป็น Pacer นะครับ ส่วนการแชร์ลิงก์สินค้านะครับ ก็เหมือนกันนะครับ การแชร์ลิงก์สินค้าเราก็ไปที่สินค้าเลยนะครับ เพราะว่าเราแชร์ลิงก์สินค้าตรงนั้นนะครับ มันจะมีรหัสแนะนำอยู่ในลิงก์อยู่แล้วนะครับ ติดอยู่ในลิงก์อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ สบู่ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดนะครับ แชร์นะครับ กดปุ่มแชร์นะครับ แล้วก็คัดลอกไปที่ clipboard เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ มันจะมีรหัสคำเชิญของเราไหมนะครับ สมมุติว่านะครับ เราไปที่ Facebook นะครับ เราต้องการ แนะนำสินค้าตัวนี้ หรือว่าแชร์นะครับ เพื่อขายเพื่อจะได้ ผลกำไรนะครับ ส่วนแบ่งจากบริษัทนะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ กดค้างไว้แล้วก็ วางนะครับ ลองดูนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ออกมาก่อนเนาะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอปนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับก็แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอรูปภาพตรงนี้นะครับ แคปแล้วก็ไปวาง นะครับ พร้อมกับลิงก์นะครับเขาจะได้ดูไงครับ ว่า อาจจะมีสรรพคุณนะครับมีราคามี เอ็ม พี เอ็ม พี ขึ้น นะครับ แล้วก็ไปที่ Facebook นะครับ เพิ่มรูปภาพ ที่เราแคปเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ เราบอกอะไรนิดนึงนะครับ สนใจ สั่ง ซื้อ คลิก สมมุติผม บอกแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆจะเพิ่มเติมเนื้อหาพวกนี้ก็ได้นะครับ เราใส่ลิงก์ไลน์ลิงก์อะไรก็ได้นะครับหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับนี่ผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเห็นไหมครับเรากดโพสต์ไปเลยครับ ไปดูหน้าโปรไฟล์ดีกว่านะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ อ่าพร้อมกับรหัสของผมนะครับรหัสคำเชิญของผมที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับ เอ็กซ์ เอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ใช่ไหมครับใครนะครับผู้สนใจคนไหนที่คลิกลิงก์เข้าไปนะครับมันก็จะไปโผล่นะครับอ่าหน้าตรงนี้นะครับหรือว่า หน้าสินค้านี้นะครับ หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน moomall นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนให้ผู้สนใจคนนั้นที่คลิกลิงก์นั้น นะครับ ไปโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะครับ อ่าก็คือนะครับถ้าเขาโหลดแอปพลิเคชันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นลิงก์แนะนำของเรานั่นแหละครับ นะครับ ถึงแม้เขาจะซื้อ อ่าตัว ผลิตภัณฑ์นะครับอย่างเช่นสบู่ที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเราแนะนำนะครับตรงนี้นะครับถ้าถ้าถ้ามาแบบนี้นะครับถ้าขายได้นะครับเราได้ส่วนแบ่งจากบริษัทนะครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไร นะครับโอเคนะครับถ้าเราแชร์ไปที่ Messenger ก็เหมือนกันนะครับ Messenger นะครับสมมุตินะครับ อ่าผม ผมแชร์ไปที่โค้ดนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอขออนุญาตโค้ดนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ แต่ผมไม่กดส่งนะครับ ผมแค่ทดลองให้เพื่อนๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ